ชุมชนตะโหมด ตั้งอยู่ในตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง เป็นชุมชนพหุวัฒนธรรมที่มีชาวไทยพุทธและไทยมุสลิมอาศัยอยู่ร่วมกัน โดยปัจจัยสำคัญที่ร้อยรัดความสัมพันธ์ของคนสองศาสนาเข้าด้วยกันนั่นก็คือ ประเพณีสองศาสนา ซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจาก ในสมัยอดีต โต๊ะหมูดเป็นบุคคลแรกที่เข้ามาตั้งรกรากในชุมชนตะโหมด ช่วงเวลานั้นชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ต่อมาได้มีชาวไทยพุทธเข้ามาตั้งรกราก ชาวไทยมุสลิมและไทยพุทธต่างพึ่งพาอาศัยกันและอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข จากการติดต่อไปมาหาสู่ระหว่างกัน ส่งผลให้เกิดการแต่งงานข้ามศาสนาขึ้น นำไปสู่ความสัมพันธ์เชิงเครือญาติระหว่างสองศาสนา ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของคนในชุมชนมีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น ต่อมาชาวบ้านได้มีการจัดสถานที่เพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษของคนทั้งสองศาสนาขึ้นในสถานที่เดียวกัน ซึ่งเรียกว่า ควนสองศาสนา ในอดีตคือสถานที่ฝังศพของชาวไทยพุทธและไทยมุสลิม ก่อนที่ชาวไทยพุทธจะเปลี่ยนมาเป็นการเผาศพแทนการฝังศพในบริเวณดังกล่าว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนของทุกปี ชาวบ้านทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมจะมาร่วมทำบุญให้กับบรรพบุรุษ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เรียกว่าประเพณีสองศาสนา ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้มีการเปลี่ยนแปลงวันทำบุญประเพณีสองศาสนา จากวันที่ สิบเจ็ด เมษายน เป็นวันที่ สิบห้า เมษายน เพื่อให้สอดคล้องกับวันหยุดราชการในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พิธีการจัดงาน ชาวไทยพุทธจะเตรียมอาหารคาวหวานใส่ปิ่นโตไปร่วมทำบุญ พร้อมทั้งดอกไม้ ธูปเทียน ทราย และน้ำดื่ม โดยอาหารที่จัดเตรียมจะเป็นอาหารที่ไม่ผิดต่อหลักศาสนาอิสลาม ส่วนชาวไทยมุสลิมจะเตรียมอาหารมาทำบุญเช่นเดียวกัน เมื่อมาถึงสถานที่ทำพิธี ชาวไทยมุสลิมจะนำอาหารที่เตรียมมาวางไว้บริเวณศาลาที่เตรียมไว้ และนั่งรวมกันเพื่อรอทำพิธี ส่วนชาวไทยพุทธจะนำปิ่นโตและน้ำไปยังบริเวณศาลาที่มีพระภิกษุสงฆ์นั่งอยู่ และนำดอกไม้ ธูป เทียน ทราย ที่เตรียมมากราบไหว้บูชาทวดโต๊ะละหมาด หรืออนุสรณ์หลุมฝังศพของโต๊ะหมูด และศาลาตาหมอเฒ่า ซึ่งเป็นบุคคลที่ชาวบ้านในชุมชนให้ความเคารพนับถือ เมื่อกราบไหว้เสร็จแล้ว ชาวบ้านทั้งสองศาสนาก็จะมานั่งรวมกันบริเวณเจดีย์ โดยชาวไทยมุสลิมจะเริ่มทำพิธีก่อน ขณะที่ชาวไทยมุสลิมทำพิธี ชาวไทยพุทธก็จะนั่งด้วยความสงบนิ่ง เมื่อทำพิธีทางศาสนาอิสลามเสร็จแล้ว ก็จะเริ่มพิธีทางศาสนาพุทธ นอกจากนี้ โต๊ะอิหม่ามและพระสงฆ์จะเทศน์หรือพูดคุยหารือร่วมกับชาวบ้านในประเด็นต่างๆ อีกทั้งในการประกอบพิธีทำบุญทางสองศาสนา จะมีการทำบุญด้วยเงินปัจจัย ซึ่งถือเป็นเงินที่ได้จากการทำบุญ จะมีการจัดสรรและมอบให้ทั้งสองศาสนา เพื่อนำไปบูรณะศาสนสถาน หรือมอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กที่ด้อยโอกาสในชุมชน จากนั้นจะถือว่าเสร็จพิธี